ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามเพิ่นเน้นย้ำมาตรการเมาบ่ขับ รณรงค์ให้สวมหมวกกันน็อกเพิ่มความเข้มข้นในช่วงการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำจุดตรวจหลัก จุดตรวจรอง จุดบริการและก็ด่านชุมชนค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม พร้อมด้วยนางสุดารัตน์แววบัณฑิตค่ะ ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดมหาสารคาม นายอำเภอหัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2568 และก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน มีการมอบผลไม้ น้ำดื่ม กาแฟ เครื่องชูกำลังให้กับเจ้าหน้าที่ รวมถึงผู้ที่ขับขี่รถผ่านไปผ่านมาเนี่ยล่ะค่ะ ซึ่งการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมจุดตรวจหลัก จุดตรวจรอง จุดบริการและก็ด่านชุมชน มากกว่า 10 จุด ท่านผู้ว่าเพิ่นก็บอกว่าย้ำเด้อเรื่องของมาตรการเมาบ่ขับ ซอยกันแน่ รณรงค์สวมหมวกกันน็อกหมวกนิรภัยนี่ล่ะ เรื่องของพรบก็อย่าให้ขาดเด้อค่ะ เพราะว่าเรื่องของการคุ้มครองผู้บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนี่ก็ต้องได้รับผลตอบแทน ถ้าขาดไปบ่คุ้มครองเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นอกจากนี้นะคะ จุดตรวจหลัก จุดบริการและก็ด่านชุมชน ทุกแห่งเพิ่นบอกว่าให้เพิ่มความเข้มข้นแน่ เข้มงวดการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ประจำด่าน เข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของการกินเหล้าแล้วก็เมาแล้วก็ขับ ซึ่งว่าเป็นสาเหตุหลักนะคะ เฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุความสูญเสีย ซึ่งปีนี้รณรงค์กันหลายขึ้น แล้วก็ให้ความสำคัญด่านชุมชนเนี่ยแหละค่ะ เพื่อให้ด่านชุมชนนั้นซอยกันสอดส่องเบิ่งแยงลูกหลานของเจ้าของในหมู่บ้าน ถ้าเกิดเห็นว่าทรงคือย่างเซ่ๆ เริ่มเมาแล้วสิไปจับกุญแจมอเตอร์ไซค์หรือว่าไปจับกุญแจรถนี่ก็ซอยกันดึงแขนไว้เด้อค่ะ เพราะว่าการขับขี่ออกไปก็สามารถเฮ็ดให้เกิดอุบัติเหตุได้ ปีนี้จังหวัดมหาสารคามนะคะ มีการตั้งจุดตรวจในช่วงเทศกาลปีใหม่หลายเป็นพิเศษค่ะ เพื่อคอยอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้ผู้ใช้รถใช้ถนนลดการเกิดอุบัติเหตุ มีทั้งหมด 13 อำเภอ หลายกว่า 1,150 จุด ก็ประกอบด้วยจุดตรวจหลักนะคะเพิ่นมีอยู่ 25 หม่อง จุดตรวจรอง จุดบริการ 132 หม่อง ด่านชุมชนอีก 999 ด่าน แล้วก็มีการขยายช่วงเข้มข้นขึ้นนะคะ จากเดิมเฮาก็สิได้ยินว่า 7 วันอันตราย 7 วันเฝ้าระวัง อันนี้เป็น 10 มื้อนะคะ ตั้งแต่ 27 ธันวาคมที่ผ่านมาฮอดวันที่ 5 มกราคมปีหน้าเลยค่ะ